เป็นการเปิดเผยตัวอย่างระยะเวลา ห้า นาทีครับ ที่จะฉายลงบน IMAX ของภาพยนตร์เรื่อง Fast and the Furious ภาค เก้า นั่นเอง หนังตะลุง Hot News สำหรับข่าวสารในวงการภาพยนตร์ในวันนี้เนี่ยเป็นข่าวสารเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่เป็นแฟรนไชส์ภาพยนตร์ที่โด่งดังข้ามกาลเวลาเลยครับ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Jurassic World สาม Jurassic World Dominion เรียกได้เลยว่าสำหรับใครที่เป็นแฟนๆของเจ้าไดโนเสาร์นะฮะ เรียกว่าเด็กผู้ชายหลายๆคนครับโตมากับภาพยนตร์เรื่องนี้เลยนะฮะ เด็กผู้ชายหลายๆคนต้องบอกเลยโดยเฉพาะตัวผมนี่แหละนะครับ เป็นแฟนของไดโนเสาร์อย่างแน่นอนฮะ เพราะงั้นข่าวนี้เป็นข่าวที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยมันน่ากรี๊ดกราดมากเลยนะ เพราะว่า Jurassic World ภาค สาม เนี่ย Jurassic World ภาคที่ใช้ชื่อว่า Dominion เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่าเรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะตัวผมเองคนเดียวหรือเปล่านะ แต่เวลาที่เราดูอะไรที่มันเกี่ยวกับไดโนเสาร์แล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าตัวเรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งฮะ เพราะว่าเจ้าไดโนเสาร์เนี่ยมันคือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ข้ามกาลเวลามาประมาณ หกสิบห้า ล้านปีนะฮะระหว่างระยะเวลา หกสิบห้า ล้านปีมาเนี่ยมีผู้กำกับคนหนึ่งครับนำเอาไดโนเสาร์มาทำเป็นภาพยนตร์ครับ แล้วก็เป็นแฟรนไชส์ไดโนเสาร์ที่ยิ่งใหญ่อลังการมากที่สุด มีคนชื่นชอบมากที่สุด แฟรนไชส์หนึ่งในโลกเลยก็ว่าได้ครับ นั่นก็คือแฟรนไชส์ที่ชื่อว่า Jurassic Park นั่นเองนะฮะสำหรับข่าวในวันนี้ฮะเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง Jurassic World ภาค สาม Jurassic World ภาคที่ชื่อว่า Dominion นะครับเป็นการเปิดเผยตัวอย่างระยะเวลา ห้า นาทีครับ ที่จะฉายลงบน IMAX ของภาพยนตร์เรื่อง Fast and the Furious ภาค เก้า นั่นเองนะฮะ ซึ่งตามกำหนดการแล้วนะฮะจะทาง Jurassic World Dominion เนี่ยจะสามารถเข้าฉายในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง ครับ แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะปล่อยตัวอย่างแรกในโรงภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนปีนี้ครับ และจะปล่อยลงทางภาพยนตร์ลงทางจอภาพยนตร์นะฮะ ทางเรื่อง Fast and the Furious ภาค เก้า นั่นเองเป็นการฉายก่อนเรื่อง Fast เก้า จะเข้าจะจะเริ่มฉายนั่นเองครับผม ซึ่ง Jurassic World ภาค สามเนี่ยผมเรียก Jurassic World ภาค สาม แล้วกันเนาะ เรียก Dominion เดี๋ยวลิ้นพันกันนะฮะ ยังไงเนี่ยตัว Jurassic World ภาค สาม เนี่ยจะมีการปล่อยตัวอย่างสั้นๆออกมาประมาณ ห้า นาทีครับ เป็นการอัปเดตข่าวสารว่าตอนเนี้ย แนวทางของภาพยนตร์เรื่อง Jurassic World ภาค สาม เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ จะไปในทิศทางไหน โดยตอนนี้ครับทางผู้กำกับอย่างโคลินเทเวโรครับได้มีการเล่าให้กับกับ Entertainment Weekly นะฮะ คือจะเป็นการพาผู้ชมครับย้อนไปดูเหตุการณ์เมื่อ หกสิบห้า ล้านปีก่อนครับ ก่อนที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนะฮะที่มีเจ้ายุงตัวหนึ่งเนี่ยใครที่เป็นแฟนๆของ Jurassic Park เนี่ยจะรู้ได้เลยครับ ใครดูมาตั้งแต่ภาคแรกฮะมีการเล่าว่ามียุงตัวหนึ่งครับไปดูดเลือดไดโนเสาร์มาฮะจากนั้นครับเจ้ายุงตัวนี้ก็ไปโดนอำพันยางไม้ครับ ทำให้มันติดอยู่ในอำพันแล้วก็ข้ามผ่านกาลเวลามา หกสิบห้า ล้านปีครับจากนั้นฮะจอห์นแฮมมอนด์จอห์นแฮมมอนด์คือผู้ที่เป็นเจ้าของ Jurassic Park ในในสามภาคแรกนะฮะได้มีการไปเอาอำพันตัวนี้มาฮะแล้วก็ไปเอายุงตัวนี้มาแล้วก็ดูดเลือดของยุงตัวนี้มาสกัด ดี เอ็น เอ ฮะสกัด ดี เอ็น เอ ออกมาแล้วก็สร้างเป็นไดโนเสาร์ออกมา มีหลายสายพันธุ์มากเลยในการที่จะสร้างไดโนเสาร์ออกมานะครับนี่คือจุดเริ่มต้นของของเรื่อง Jurassic Park นั่นเองครับซึ่ง ในตัวอย่างที่จะปล่อยในก่อนที่จะฉายภาพยนตร์เรื่อง เอฟ ไนน์ เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของเจ้ายุงตัวนี้แหละที่จะไปดูดเลือดไดโนเสาร์ครับแล้วก็เป็นการมีโดนยางไม้โดนยางไม้แล้วก็ติดอยู่ในอำพันเนี่ยระยะเวลาผ่านมา หกสิบห้า ล้านปีครับจนถึงเรื่องราวของ Jurassic World ภาค สอง Jurassic World Fallen Kingdom นั่นเองฮะที่มีไดโนเสาร์หลุดออกมาจากเกาะอิสลานูบาใช่ไหมหลุดออกมาจากงานประมูลนะครับผมไม่ถือว่า spoil แล้วกันเนาะเพราะว่าภาพยนตร์มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะฮะที่ไดโนเสาร์หลุดออกมาจาก จากการประมูลนะฮะมีการหลุดออกไปเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็ในตัวอย่างเนี่ยครับทางโคลินเทอร์เวโรเนี่ยได้มีการเล่าว่า มี T-Rex ครับ T-Rex เนี่ยนับเป็นจุดขายจุดขายของของภาพยนตร์เรื่อง Jurassic World เลยก็ว่าได้ Jurassic Park Jurassic World เลยครับเจ้าตัว T-Rex เนี่ยได้มีการเข้าไปใน ใน ที่ฉายภาพยนตร์นะฮะที่ฉายภาพยนตร์ของอเมริกาเนี่ยมันมันจะมีสองรูปแบบเนาะคือในแบบรูปแบบของโรงภาพยนตร์ครับหรืออีกรูปแบบหนึ่งคือจะเป็นแบบแบบที่เป็นลานจอดรถนะฮะอันนี้ก็เป็นเจ้าไดโนเสาร์ T-Rex ครับหลุดเข้าไปในลานจอดรถเนี่ยฮะแล้วก็มีการเป็นการแบบว่าอธิบายเชิงสัญลักษณ์เลยครับว่าหลังจากเหตุการณ์ที่โรงหนังเนี่ยปิดมานานครับในที่สุดฮะ Jurassic World เนี่ยก็จะเป็นภาพยนตร์เรื่องที่จะนำคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่เป็นแฟนๆภาพยนตร์เนี่ยกลับเข้ามาสู่โรงภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับซึ่งกลยุทธ์ตัวนี้ครับเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ทางการตลาดในการที่จะดึงคนนะฮะเข้ามาชมภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะฮะสำหรับตัวอย่างนี้ฮะจะปล่อยในระยะเวลาห้านาทีและจะปล่อยลงทาง จอภาพยนตร์โรงภาพยนตร์ที่เป็นระบบ IMAX เท่านั้นก่อนที่จะฉายเรื่องของ Fast and the Furious ภาค เก้า เท่านั้นนะครับ โดยที่ทางประเทศไทยเนี่ยทางบริษัทอย่าง ยู ไอ พี นะฮะทาง ยู ไอ พี เนี่ยแจ้งแล้วว่าคนไทยของเราเนี่ยจะได้รับชมในโรงภาพยนตร์ IMAX ที่บ้านเราด้วยแน่นอนนะฮะในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ที่ Fast เก้า จะเข้านั่นเองครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆของไดโนเสาร์นะฮะหรือใครต้องการที่จะดู Fast เก้า อยู่แล้วเนี่ยผมแนะนำเลยครับถ้าเข้าไปดู IMAX นะฮะจะทำให้เราได้ได้ดูตัวอย่างของ Jurassic World Dominion ด้วยเหมือนกันนะฮะสำหรับระบบ IMAX เท่านั้นไม่มีปล่อยทางออนไลน์ด้วยนะใครพลาดเนี่ยเสียดายอย่าลูกบวชแน่นอนฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel